สวัสดีครับทุกคนอัปเดตความปังของลิซ่ากันต่อนะครับ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงลิซ่าสร้างเทรนด์ใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นี่แหละคือเจ้าแม่ trend setting ของจริง เพราะว่าในตอนนี้มีการแกะท่านะครับ ระหว่าง Nike Skims X Lisa เรียบร้อยแล้วทุกคนเอามาเต้นพร้อมกัน บางคนแกะแบบเป๊ะยัน blocking เลยนะครับ หรือว่าบางคนเขาก็อาจจะ create ท่าใหม่ๆเข้าไป ด้วยความที่มันเป็นการเต้นสมัยใหม่ บวกกับการใช้ท่าของบัลเล่ต์นิดๆหน่อยๆนะ เพื่อมีความสวยงามเกิดขึ้น ตอบโจทย์อินเตอร์มากเลย แถมท่าเต้นนั้นคือสวย แข็งแกร่ง ดุดันมาก ตอนนี้เป็นเทรนด์ไปแล้วใน TikTok นะครับ เขาเอามาเล่น ทั้งๆที่ตัวคลิปอย่างเป็นทางการนะครับ คลิป Official ของ Nike ปล่อยลงมายังไม่ถึง 24 ชั่วโมง คนเอาไปแกะท่าเรียบร้อยแล้ว โคตรจะเจ๋งนี่แหละลิซ่าทำอะไรก็กลายเป็น trendsetter ไปหมด ตัวอยู่ประเทศไทย แต่ว่าผลงานนั้น go inter ระดับ global กลายเป็นเทรนด์ไวรัลเป็น mega viral ไปทั่วทั้งโลกแล้วในตอนนี้ แถมในตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Official อย่างเป็นทางการระหว่าง IG ของ Nike รวมไปถึง IG ของ Skims ล่าสุดลามไปยัง IG ของแม่คิมคาร์เดเชียนครับ ทุกคนลงรูปของลิซ่าไปหมดเลย น้อง run ทุกวงการ run ทุก Account Account ระดับไหนเขาก็ลงรูปของลิซ่าสื่อข่าวอินเตอร์ไม่ว่าจะประเทศอะไรก็ลงข่าวลงคลิปของลิซ่าเพราะว่านี่คือการ collab กันสุดยิ่งใหญ่ระดับ global ระหว่างลิซ่าไนกี้แล้วก็ Skims แถมฝั่งอินเตอร์นะครับเขายังแซวๆลิซ่าเอาไว้ด้วยว่าน้องนั้นถูกโฟกัส ถูกล็อกเป้าเอาไว้แล้วตั้งแต่งานของ After Party Vanity Fair ตอนนั้นลิซ่ายืนอยู่blocking ข้างๆกับ Kendall Jenner นะครับ และที่สำคัญตอนไป Victoria's Secret ลิซ่าก็ไปซี้กันกับ Gigi Hadid เพื่อนสนิทของ Kendall Jenner ไปอีก เลยเขาออกมาแซวๆกันว่าเนี่ย Skims อ่ะเขาล็อกเป้าล็อกมงเอาไว้แล้วตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ว่านี่แหละคืออีกหนึ่งคนพรีเซนเตอร์ของเรา คนที่รูปร่างหุ่นสมบูรณ์แบบขนาดนี้ เต้นได้เก่งขนาดนี้เหมาะแล้วสำหรับแคมเปญนี้ ไม่มีใครเหมาะสมไปมากกว่าลิซ่าอีกแล้ว สุดจะเก๋สุดจะเลิศจริงๆนะครับลิซ่าของเราไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะยังไงไปออกงานอะไรก็มีconnection ต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมาย ล่าสุด collab กันแล้วระหว่าง Nike Skims ในตอนนี้ใครกันบ้างกำลังฝึกท่าเต้นของลิซ่าเอาไปเล่นใน Challenge TikTok ฝึกกันได้เลยทุกคนแต่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างจะใช้ทักษะร่างกายที่สูงส่งมากเลย แขนขามันต้อง balance กัน มันต้องสัมพันธ์กัน แอดลองไปบางท่ายังเจ็บหลังไม่หายเลยในตอนนี้ ใครลองเล่นกันแล้วบ้างมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ คลิปนี้อัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ